มาโลกดิจิตอลทั้งทีทำไมเจอแค่นี้ล่ะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิม่อนภาคเทมเมอร์นั่นเองนะครับผมโดยผมขอตั้งชื่อหัวข้อว่าศัตรูที่ปรากฏตัวในโลกดิจิตอลนะครับผมเออก็ต้องบอกว่าเรื่องราวของเทมเมอร์นะครับตอนแรกสุดเนี่ยเราจะได้เห็นว่าเนื้อหาของการต่อสู้มันอยู่ที่โลกมนุษย์ซะเป็นหลักนะครับแล้วก็ดิจิมอนเนี่ยหลงเข้ามาที่โลกมนุษย์แล้วก็มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นนะครับไปไปมาๆเนี่ยมีภารกิจก็คือต้องไปช่วยคุรุมอนกลับมานะครับคุรุมอนเนี่ยโดนดิจิมอนเทวะนะครับพาไปยังโลกดิจิตอลเออแล้วทีนี้พวกทาคาโตะเจเลียไอฮิโรคาสึพวกเนี้ยต้องไป พาตัวคุรุมอนกลับมาให้ได้นะครับก็เป็นภารกิจนี้เนาะแล้วก็เจอ Digital Gate ที่อยู่ตรงฐานทัพลับของกิลมอนเออแล้วก็ทุกคนก็เดินทางไปโลกดิจิตอลครับผมแล้วก็แน่นอนพอถึงโลกดิจิตอลปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องได้เจอกับดิจิมอนที่อยู่บนโลกดิจิตอลบ้างนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยผมก็เลยตั้งคำถามว่าแล้วพวกเด็กๆเนี่ยเขาต้องต่อสู้ต้องเจอกับดิจิมอนตัวไหนที่มันแบบว่าแลดูเป็นศัตรูที่จะมาทำร้ายเราเสียเหลือเกินนะครับผมคัดมานะครับคัดมายังไงยังไงแม่งก็ได้แค่ห้าตัวครับผมเออคือมันน้อยแล้วไม่ใช่ห้าตัวด้วยนะแม่งหนึ่งในนั้นไม่ใช่ดิจิมอนเว้ยเออก็คือว่าอ่าต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเคยทำคลิปหนึ่งเนาะเป็นอ่าเรื่องราวของพวกพ้องที่เด็กๆที่ถูกเลือกได้เจอในภาคเทมเมอร์นะครับเวลาไปที่โลกดิจิตอลนะก็มีเยอะซึ่งมันก็เยอะกว่าดิจิมอนที่เป็นศัตรูที่ได้เจอด้วยอ่ะเออก็ถือว่ามาเล่าให้ฟังกันขำๆนะครับแล้วมันก็ทำให้เราได้เห็นว่ามันเป็นข้อสังเกตหนึ่งอ่ะที่บ่งบอกได้เลยว่าศัตรูหลักที่เป็นของพวกเด็กๆที่ถูกเลือกเนี่ยคือเป็นดิจิมอนเทวะครับผมหรือก็หรือก็คือเดวานั่นเองนะครับอืมฉะนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการมากความนะครับคลิปนี้เหมือนจะเป็นการทำมาเพื่อบ่งบอกว่า มันมีน้อยจริงๆนะครับผมห้าตัวนั้นจะมีตัวอะไรบ้างนะครับผมไปฟังกันเลยครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อทุกคนเนี่ยเข้ามาสู่โลกดิจิตอลนะครับโลกดิจิตอลในภาคเทมเมอร์เนี่ยจะค่อนข้างน่าตื่นตาตื่นใจมากกว่าของภาค Adventure นะครับ Adventure เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในโลกดิจิตอลปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นโลกที่เหมือนกับว่ามีการเดินทางไปได้เหมือนกับว่าโลกแห่งความเป็นจริงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นโลกดิจิตอลในภาคเทมเมอร์นะครับเราจะเห็นว่ามันเหมือนมีหลายโลกนะครับอยู่ในอ่าดิจิตอลแห่งนี้เออซึ่งพอทุกคนเนี่ยเข้ามาอยู่ที่โลกดิจิตอลเสร็จปุ๊บก็ได้เจอกับดิจิมอนครับผมตัวแรกที่ได้เจอเลยเป็นศัตรูเลยนะคือเมรามอนครับผมอ่าเมรามอนก็เข้ามาโจมตีพวกเด็กๆที่ถูกเลือกนะครับโดยที่ว่ายังไงผมดูแล้วเนี่ยเมรามอนไม่มีทางสู้พวกเด็กๆได้อยู่แล้วนะครับแต่ก็เหมือนกับว่าเข้ามาโจมตีโจมตีแล้วก็กะว่าจะโหลดข้อมูลนะครับเพราะว่าในโลกดิจิตอลเนี่ยมันสามารถโหลดข้อมูลได้นะครับหมายความว่าเมื่อเราฆ่าศัตรูไปแล้วศัตรูกลายเป็นผุยผงปุ๊บเนี่ยเราสามารถโหลด Data ของดิจิมอนตัวนั้นมาเพื่อทำให้เราเนี่ย up level ได้นะครับซึ่งเมรามอนเนี่ยเขาก็หมายที่จะทำอย่างนี้นะครับแล้วก็เข้ามาโจมตีเออซึ่งการต่อสู้เนี่ยมันก็กินเวลาไม่นานครับผมเมรามอนเนี่ยก็ต่อสู้แล้วก็โดนไอ้จูโอเค็งใช่ไหมหมัดพญาสิงห์ของไอ้เลโอมอนยิงดอกเดียวตุ้มลงไปนอนกับหลุมเลยครับผม <laughs> ถือว่าแบบว่ามาเร็วไปเร็วนะครับเมลามอนเออแต่ว่าต้องบอกว่าการปรากฏตัวของเมลามอนเนี่ยแสดงตัวให้เห็นว่าเป็นศัตรูจริงครับผมแต่ว่าต้องบอกเลยว่าเขาอ่ะสุดท้ายแล้วตกใจนะครับว่าเฮ้ยมนุษย์เนี่ยมาสู่โลกดิจิตอลได้ยังไงนะครับคือเหมือนกับว่ามนุษย์กลายเป็นสิ่งแปลกปลอมกลายเป็นสิ่งที่แบบโลกดิจิตอลไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้นะเออเมลามอนก็มีการพูดคุยปรับทุกข์นะครับแล้วก็เออฉันไม่น่าทำไม่ดีกับพวกนายเลยนะครับก็มีการขอโทษขอโพยกันนะครับเออแล้วก็เมลามอนเนี่ยมีการเล่านะครับตรงนี้เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าพวกดิจิมอนที่อยู่ที่โลกดิจิตอลเนี่ยเขามีข่าวลือกันว่าเอ้ยถ้าดิจิมอนเนี่ยสามารถโหลดข้อมูลเยอะๆจะสามารถได้เจอกับเทมเมอร์แล้วก็ได้ไปยังโลกแห่งความเป็นจริงนะครับไปไปที่โลกมนุษย์อ่ะนั่นแหละครับเออก็เหมือนกับว่าญาติดีกันได้สักพักหนึ่งนะแต่ว่ามันก็เจอศัตรูตัวที่สองของคลิปนี้ครับผม เรียกว่าเป็นศัตรูได้กึ่งๆหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยกะว่าจะไม่เอาไอ้ตัวนี้เข้ามาแล้วแต่ว่าเออมันอันตรายจริงนะครับก็คือจากามอนนั่นเองครับผมคือพอได้พูดคุยกับเมลามอนเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนก็เข้าหลับเข้านอนกันนะครับและทีนี้เนี่ยเราจะได้เห็นว่าเหมือนมีฝูงอะไรที่เป็นแบบคล้ายๆฝูงมาราธอนอะไรพวกนี้เนาะเออวิ่งเข้ามาจะโจมตีพวกเด็กๆที่ถูกเลือกนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันคือแค่จากามอนนะครับจากามอนก็อ่าจากะนะครับจากะภาษาญี่ปุ่นนะครับมันมาจากคำว่าจากไกโบะนะครับแปลว่ามันฝรั่งนะครับแล้วก็ไอ้พวกดิจิมอนพวกนี้มันก็คือมันฝรั่งนั่นเองนะครับเออก็คือวิ่งมาเป็นฝูงเลยนะครับแล้วก็อันตรายจริงนะครับอันตรายยังไงครับผมไอ้เมลามอนเมื่อกี้ที่ผมบอกอ่ะเออใช่ไหมมันโผล่มาแล้วก็ทำร้ายพวกเด็กๆเออเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้พอไอ้จากามอนวิ่งเข้ามานะครับแล้วเมลามอนเนี่ยกะว่าจะไฟซะหน่อยนึงนะครับแล้วไม่ได้ดูจำนวนเลยนะไอ้พวกจากามอนก็วิ่งเข้าชนเมลามอนผมใช้คำว่าชนจนเละเลยครับผมเออแล้วเมลามอนก็ตายตรงนี้เลยนะครับซึ่งผมเนี่ยนึกถึงไอ้ Lion King อะเออใช่ไหมที่พ่อของตัวเอกเขาแบบว่าโดนในฝูงกระทิงวิ่งแบบว่ากระทืบกระทืบกระทืบตายอะไรงั้นเออเป็นอย่างนั้นไปนะครับเออเมลามอนก็ตายนะตรงนี้เลยแล้วก็พวกเด็กๆที่ถูกเลือกก็ถือว่ารอดมาได้นะครับรอดจากการที่ว่าไอ้จากามอนวิ่งบดขยี้นะครับซึ่งผมมองเลยว่าถ้าเกิดว่าทุกคนไม่หลบหนีไปเนี่ยเผลอๆมีตายเหมือนเมลามอนนะครับผมเออแต่ด้วยความที่ว่าไหนๆก็เจอกับเมลามอนและเมลามอนก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันละนะครับก็ทำหลุมฝังศพให้ซะหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ได้เจอกับจากามอนอย่างเป็นทางการครับเหมือนจากามอนเนี่ยมันวิ่งหนีอ่าพื้นที่ที่เป็นอ่าพื้นที่มืดมานะครับแล้วก็มาหวังว่าจะเจอพื้นที่แสงสว่างเพื่อที่จะทำให้มันฝรั่งเนี่ยสามารถงอกเงยได้นะครับก็หวังฝังตัวอยู่ในดินนะครับแล้วก็พวกฮิโรคัตสึก็ไปเจอเข้านะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันนิดนึงนะก็ปรับความเข้าใจกันอีกแล้วนะครับว่ามันไม่ใช่ดิจิมอนที่ชั่วร้ายนะเออแต่ว่าอันตรายนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับก็มีการพูดคุยกันแล้วก็พวกทากาโตะเนาะก็ได้มีการปรึกษากับทางจากามอนว่าเออเนี่ยฉันมาที่นี่เนี่ยเพื่อที่จะตามหาคูรูมอนนะนะครับก็มีการสอบถามกับจากามอนซึ่งจากามอนแม่งก็ไม่รู้จักอยู่แล้วนะครับอืมก็ได้เจอกันด้วยประการฉะนี้แล้วก็จากกันไปเลยเออซะอย่างนั้นนะครับเนาะเราก็จะได้เห็นว่าจากามอนเนี่ยมันเป็นดิจิมอนที่คล้ายๆเป็นมันดูทรงคล้ายๆแบบคล้ายๆไอ้แกะเนาะแต่ว่ามันไม่ใช่แกะเออมันก็เหมือนกับว่าเป็นแกะที่มีเปลือกเป็นมันฝรั่งนะครับมันก็จะมีผิวแข็งๆเออดูแบบแข็งแรงนิดนึงนะครับเออความสามารถของเขาเนี่ยสามารถฆ่าเมลามอนได้เนี่ยผมว่าก็ไม่ต้องสงสัยแล้วนะครับไอ้ตัวเนี้ยตัวอันตรายนะครับแต่ว่าเป็นศัตรูได้แป๊บเดียวนะก็สุดท้ายก็มาเป็นพวกพ้องกับเด็กที่ถูกเลือกอีกทีหนึ่งนะครับผม ตัวที่สามของคลิปนี้นะครับที่ผมบอกไว้ว่าไม่ใช่ดิจิมอนนะครับโอ้ไอตัวนี้ออกหลายคลิปของผมมากเลยเนี่ย <laughs> เออคือเล่าได้นะครับก็คือเบฮิมอสนั่นเองนะครับเบฮิมอสเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ผีสิงครับผมหรือเป็นมอเตอร์ไซค์ปีศาจชั่วร้ายนะครับที่มันจะควบคุมคนขับนะเออถ้าเกิดว่าไม่สามารถหลุดออกมาได้ก็ต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปจนตายนะครับผมไม่รู้ว่าน้ำมันมีหมดหรือเปล่านะ <laughs> อันนี้แซวเล่นนะครับผมเบฮิมอสเนี่ยมันมีหน้าที่ในการรุกรานไอซูจิดารุมอนนะครับมันจะมีซูจิดารุมอนอันนั้นอยู่ใน part ของการเป็นดิจิมอนที่เป็นพวกพ้องญาติดีกับพวกเด็กๆนะครับแต่ว่าพอเป็นเบฮิมอสเนี่ยมันเป็นดิจิมอนที่แบบร้ายบริสุทธิ์เลยนะครับแล้วหมู่บ้านของซูจิดารุมอนนี่แหละครับเขาได้รับการคุกคามจากเบฮิมอสนะเออคือเบฮิมอสเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ที่น่ากลัวนะครับชนดิจิมอนตายเหมือนกันนะครับเออไอตัวนี้ชนตัวเดียวแต่ว่าไอจากามอนเมื่อกี้ชนเป็นฝูงนะครับซึ่งเบฮิมอสเนี่ยมันก็มารุกรานซูจิดารุมอนกันแล้วก็พวกทากาโตะกับเจนเลียก็ต้องเข้ามาช่วยนะครับแล้วตอนนั้นก็มีจูรี่ด้วยนะครับก็คือช่วยไปช่วยมาก็สามารถรอดมาจนได้นะครับเกือบไม่รอดเหมือนกันเนาะเพราะว่ากิลมอนก็ถูกเบฮิมอสเนี่ยควบคุมเหมือนกันนะครับตอนแรกที่โดนควบคุมจะเป็นโจโลมอนดิจิมอนร่างทารกมันยังควบคุมได้เลยเออนะครับแล้วก็กิลมอนเนี่ยก็มารับหน้าที่แทนนะครับในการที่จะขับมอไซค์นี้แล้วก็โดนควบคุมนั่นเองครับเออคือเราจะเห็นว่าแม่งไม่ได้ควบคุมแค่ขับนะควบคุมให้แบบว่าใช้ท่าไม้ตายโจมตียังได้เลยนะครับ Fireball ของกิลมอนก็โจมตีเข้าใส่พวกอ่าเจนเลียนะครับพวกเลโอมอนอะไรพวกนี้นะแต่ว่าทุกคนก็อ่าช่วยมาได้ปัดกิลมอนตกมอไซค์มาแล้วไอ้เบฮิมอสมันก็ยังวิ่งไล่วิ่งไล่วิ่งไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนได้เจอกับเบลเซฟมอนแล้วก็ถูกเบลเซฟมอนควบคุมซะเองนะครับซึ่งเบลเซฟมอนเนี่ยเขาเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดนะครับเป็นแบบว่าเผ่าจอมมารเขาก็จะมีจิตที่แข็งนะครับสามารถควบคุมเบฮิมอสได้อย่างสบายนั่นเองครับผมอ่าเห็นไหมศัตรูตัวที่สามไม่ใช่เบฮิมอสครับผมแล้วก็พูดถึงไอ้สิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่ดิจิมอนก็เบฮิมอสครับผมผมบอกได้เลยว่าไอ้มอไซค์คันนี้นะครับออกหลายคลิปของผมมากเลยจริงๆนะครับผมอ่าตัวที่สี่นะครับผมตัวที่สี่เนี่ยผมใช้คำว่าโปรไฟล์ดีนะครับแต่ว่าเสียดายเสียดายออกมาแป๊บเดียวนะครับก็คือเมกาดรามอนนั่นเองครับเมกาดรามอนออกมาตอนที่ลูกิฮิโรคาสึเคนตะนะครับเขาไปเจอกับอาคิยามะเรียวนะครับคือตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเหตุสุดวิสัยที่เคนตะกับฮิโรคาสึเนี่ยมันไปเล่นแบบว่าไปเล่นซนเนาะก็คือว่าเหมือนไปขยับเข็มนาฬิกาและไอ้เข็มนาฬิกาตัวเนี้ยเหมือนเป็นชนวนในการที่จะปลุกเมกาดรามอนขึ้นมานะครับแล้วพอเมกาดรามอนถูกปลุกขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็อาละวาดเลยนะครับแล้วก็เป็นร่างสมบูรณ์ด้วยเออลูกิก็ใช้คิวบิมอนในการต่อสู้กับเมกาดรามอนแต่ว่าสู้ไม่ได้ครับผมเพราะว่าเมกาดรามอนมันเก่งจริงนะครับทันใดนั้นไซเบอร์ดรามอนนะครับที่เป็นดิจิมอนคู่หูของอาคิยามะเรียวก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอย่างเท่เลยนะครับแล้วก็เข้าต่อสู้กับเมกาดรามอนเออถือว่าไม่ได้กำจัดอย่างเด็ดขาดนะครับแต่ก็เล่นงานเมกาดรามอนจนแบบว่าโอ้โหร่างกายแบบเป็นรูเลยนะครับผมเออถือว่าเป็นดิจิมอนอีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าถ้าเมกาดรามอนนะบทมันเยอะกว่านี้หน่อยนะแม่งจะเท่มากเลยเออแต่ว่าก็ถือว่าเป็นดิจิมอนที่เราเคยเห็นกันในภาคหนึ่งนะครับแล้วก็มีภาคสองโผล่มาแวบๆแล้วภาคนี้ก็มาให้เราหายคิดถึงกันนิดหน่อยนะครับแม้ว่าบทเขาจะกากมากก็ตามทีนะครับผม ต่อมานะครับตัวที่ห้าของคลิปนี้ตัวสุดท้ายแล้วไอ้ตัวเนี้ยผมว่าบทเยอะสุดนะครับในบรรดาห้าตัวนี้นะครับผมก็คือโอโรจิมอนนั่นเองนะครับผมโอโรจิมอนเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นดิจิมอนที่มีเป็นเป็นงูเนาะแปดหัวเออซึ่งไอ้งูตัวนี้มันก็อ่าชอบกินเหล้านะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยมันเผลอตกลงไปที่หมู่บ้านของเกโคมอนเออเกโคมอนกำลังร้องเพลงกันอย่างมีความสุขสนุกสนานกันเลยนะครับอยู่ๆโอโรจิมอนก็ตกลงมานะครับแล้วก็สั่งให้เกโคมอนเนี่ยตั้งโรงงานทำเหล้านะครับแล้วเอาเหล้ามาให้มันกินเออซึ่งอันเนี้ยมันคล้ายๆกับตำนานของเทพโอโรจินะครับไอ้ยามาโตโนะโอโรจิที่เป็นงูแปดหัวเหมือนกันนี่แหละนะครับคืออันเนี้ยเป็นตำนานของญี่ปุ่นแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ลงลึกนะครับแต่ว่ามันมีการอ้างอิงมาเหมือนกันเนาะก็คือว่าโอโรจิมอนเนี่ยเขาชอบกินเหล้านะครับเขาก็ให้เกโคมอนสร้างเหล้าขึ้นมาเนาะสร้างโรงงานเหล้าขึ้นมาแล้วก็เอาเหล้าเนี่ยไปถวายกับโอโรจินะครับแล้วก็มีแอนโดรมอนซึ่งเป็นมิตรแท้แห่งความเที่ยงธรรมเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะกอบกู้หมู่บ้านให้กับทางเกโคมอนนะครับแต่ว่าโอโรจิมอนเนี่ยก็สามารถเอาชนะแอนโดรมอนได้จนกระทั่งพวกเด็กๆมานะครับก็จะมีจูริเคนตะฮิโรคาสึรุกินะครับอืมก็เข้ามาแล้วก็มีการพูดคุยกับเกโคมอนกันนิดหน่อยแล้วก็ได้เจอกับแอนโดรมอนเจอกับโอโรจิมอนครบเซตเลยครับของไอพื้นที่นี้นะครับแล้วก็มีการต่อสู้กับโอโรจิมอนกันสนุกสนานนะซึ่งต้องบอกก่อนว่าเนื้อหาของเดิมทีของเรื่องนี้นะครับมันมีการโฟกัสไปที่จูรินะครับซึ่งจูริเนี่ยเขาเป็นลูกสาวของเจ้าของร้านอาหารนะครับเขาชินกับกินเหล้าชินกับคนเมาเขาก็บอกอย่างนี้นะเออแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอโดนจับตัวไปทุกคนก็ต้องไปช่วยอยู่ดีนะครับแล้วก็พอไปช่วยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ได้เห็นว่าจูริเนี่ยเขาลินเหล้าให้กับโอโรจิมอนแบบว่าเพลิดเพลินมากนะครับโดยที่จูริเนี่ยเข้าใจผิดว่าการลินเหล้าให้โอโรจิมอนเยอะๆทำให้โอโรจิมอนเมาแล้วก็ต่อสู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าในทางกลับกันครับยิ่งมันดื่มเหล้าเนี่ยมันจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจูริก็เลยทำพลาดไปตรงนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็พลิกเกมกลับมาได้นะครับด้วยการใช้การ์ดเลดี้เดวิมอนให้เลโอมอนใช้ท่า Poison โจมตีใส่โอโรจิมอนจนตายครับผมเออถือว่าเป็นดิจิมอนตัวหนึ่งที่มีบทบาทครอบตอนครับผมเพราะว่าที่ผ่านมาคือแบบว่าไอเมลามอนก็สู้แป๊บเดียวจากามอนโผล่มาแวบนึงอะไรเงี้ยอยู่ด้วยกันเลยนะอยู่ตอนเดียวกันเลยนะเออเสร็จปุ๊บเบเฮมอสก็โผล่มาประมาณนึงแล้วก็หายไปนะครับแล้วก็ไอเมกาดรามอนที่ผมบอกไปเมื่อกี้ไม่ต้องพูดถึงครับไอ้นี่บทสั้นจริงนะครับแต่ว่าโอโรจิมอนเนี่ยให้เราเห็นเลยว่าโอ้มันมีบทเยอะนะครับแล้วก็อ้างอิงจากตำนานญี่ปุ่นด้วยนะครับผมเป็นงูแปดหัวแปดหางที่ชอบกินเหล้านะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็พ่ายแพ้ต่อเลโอมอนนั่นเองครับเออถือว่าเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะที่เอามาเล่าให้ฟังกันในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมศัตรูในโลกดิจิตอลของภาคเทมเมอร์มันน้อยขนาดนี้นะผมเองก็มองว่ามันน้อยจริงๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำหนักของศัตรูส่วนใหญ่ของเด็กที่ถูกเลือกเนี่ยมันเทไปที่พวกแบบดิจิมอนเทวะนะครับแล้วก็การต่อสู้ของพวกดิจิมอนปกติเนี่ยก็เทไปที่แบบว่าในโลกแบบ real world นะครับโลกมนุษย์เนาะที่แบบดิจิมอนหลุดเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยในโลกดิจิตอลศัตรูของพวกเด็กๆที่ถูกเลือกก็จะน้อยด้วยประการฉะนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าศัตรูแต่ละตัวนี่คือแบบโปรไฟล์นี่แบบว่าไม่ค่อยแบบมีดีสักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นร่างสมบูรณ์ก็มีเนาะเป็นร่างโตเต็มวัยก็มีเออว่ากันไปมีหลากหลายนะครับถ้าใครอยากดูการต่อสู้มันๆของภาคเทมเมอร์ผมแนะนำให้ไปดูไอ้นี่เลยการต่อสู้กับซูเซมอนครับอันนั้นมันจริงนะครับผมเออนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็คงมีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับโอ้ไม่ไม่คิดว่าคลิปจะยาวเป็นสิบนาทีได้นะครับผมคิดว่าเนื้อหามันจะน้อยกว่านี้ซะอีกนะโอเคก็เล่าให้ฟังกันประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ